แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตัวนี้กันใน เกมภัยสังคมนะครับวันนี้เราก็ได้เอ้ยเหี้ยวันนี้จะมาทำอะไรจะมาสุ่มนี่ ตัวเรากูจำชื่อไม่ได้ซาโอริเออซาโอริใช่ใช่ใช่เอาแหละกูขอไม่พูดมากทำเพลนะครับเพชรกูมีประมาณนี้เอาจริงๆก็แบบกึ่งๆอยู่ว่าอยากสุ่มตัวนี้ดีไหมแต่ แต่ตอนนี้กูขอเก็บไอ้เฮียนี่ก่อนมาสิบโลแรกตอนนี้มีบัตรสามใบกดไปเลยโหดอกแรกมามึงก็แบบ เปิดมาแล้วว่ากูเกลือไอ้เหี้ยครั้งนี้ไม่ได้ชวนพี่เอ่อพี่ตีเออใช่ไม่ได้ชวนมาเพราะอะไรเหรอ เพราะกูอยากเปิดคนเดียวไงล่ะซากัน เหี้ยมันก็เกลือดิชากันไม่ออกโอ้โหทำไมมันออกยากเลยว่าสีลุงเนี่ย นี่มันคืองี้แหละ กูโยนโทรศัพท์ทิ้งได้ไหมเนี่ยหรือว่าตัวนี้จะเป็นตัวพลิกเกมของกูที่แบบออกการันตีตัวแรกในไอดีอะไรอย่างงี้สิบใบที่สามโอ้โหบัตรบัตรใบสุดท้ายกูแล้วม่วงไม่ออกโอ้โหเหี้ยสามใบมึงไม่ออกเอาจริงๆสามใบมันควรออกสักตัวให้กูนะเอาจริงกวนตีนแล้วมึงเนี่ย กูพิมพ์ชื่อมันผิดหรือเปล่าว่าแม่งเอามาให้กูแบบกวนตีนเลยกูพอเข้าใจนะไอ้นี่มันกวนตีนกูเนี่ยเลยให้เซรีน่ายืนเออรูปหัวเซรีน่า แล้วก็รูปหัวอาโรนา แล้วก็รูปหัวพาน่า พาน่าอาโรนาช่วยพ่อหน่อยนะลูกครั้งที่สี่นะครับ เฮ้ยออกแล้วเอ้า โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูยังพิมพ์ไม่เสร็จเลยหนึ่งตัวโอเคไหนเราจะมาดูกันมาตัวนี้แหละทีนี้กดไปเลย เฮ้ย โอ้โห
Emotional damage.
แม่งทำให้กูตกใจเล่นว่าตัวฟักอาเรียสเหมือนกันบอกลางตรงไงว่าเออเราจะได้เราจะได้จะได้แบบไม่การันตีใช่ไหมเฮ้ยมาอีกหนึ่งมาอีกหนึ่งโอลิ เปลี่ยนชื่อมันเลยตัวที่สามเออ โอ้มึงเอามาทำไมเออเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนตัวอะไร โอ้โห กูนี่กุมขมับเลยอ่ะมึงหลุดมาได้ไงวะสำหรับคนดวงดีถ้ากูไม่ได้ ถ้ากูไม่ได้ตอนหกสิบโลก็คือแบบจบแล้วชีวิตกูอร่อยเริ่มเสียเพชรเยอะเลยกูเฮ้ยโอริซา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 โอริ ซาอู้สองตัวซาโอริซาโอริ ซาโอเคคิก โอ้โอคิคิกชาโค what the fuck มาอีกตัวซาโอริซาโอริซาโอริซาโออาบิดอส ฮิโรโกะปั่นจักรยาน ว้าวกูรู้สึกท้อแท้กับดวงนะแต่ก็โอเคมันได้ตัวแบบไม่ซ้ำก็เออถือว่าดวงดีอยู่ครั้งที่แปดสิบไม่ได้ครั้งนี้แบบ มันจะบอกว่าคุณได้สีม่วงไปเยอะเลยนะคะอาจารย์ กูไปให้ <laughs> เอ้า แม่งหลุดมาเสยสีม่วงเอ้า เดี๋ยวนะ มาละอ้าวยังไม่ใช่มาละมาละมานี่ใบนี้แหละใบนี้แหละใบนี้ต้องได้ใบนี้โอ้ เฮ้ยมินิโอเคอยู่ตัวไม่ซ้ำที่เก้าสิบนะครับเก้าสิบ เก้าสิบมันจะออกให้ไหมมันก็ได้เยอะแล้วนะมันไม่น่าจะออกอุ้ยเชี่ยลิกูเขียนแบบลากเลยอะลายเซ็นมา โอ้ยูสึ very good เคกูรับได้พอรับได้มันได้ตัวไม่ซ้ำเออโอเคกูรับได้แต่ถ้ามึงได้ตัวซ้ำตอนไหนเนี่ยกำหมัดนะกูบอกเลยกำหมัดเริ่มหัวร้อนแล้ว ไม่ออกโอเคมันบอกว่ามึงได้เยอะแล้วอาจารย์กูไม่ให้หรือว่ากูเขียนชื่อมันผิดเดี๋ยวลองซอโซ่แบบซัดๆที่หนึ่งร้อยสิบไม่ออกม่วงว่ะ ทำไมมันเขียนแบบยึกยักยึกยักไม่ได้ตรงซอโซ่อ่ะกูงงจัดเลยมันต้องการันตีให้กูแน่เลยเนี่ยไม่หลุดเอ้าอุ้ยหลังๆแม่งไม่ให้กู คือมันไม่ได้อะมันไม่ได้คือมันเขียนแบบยังไงกูต้องงึกหนักๆอะไอ้เหี้ย ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแบบนี้ลองพาหน้าพาโลนาเออเออพาหน้าอาโรนาเออ <laughs> มันมันให้สีม่วงอยู่ ซา โอ ติ ออกมา อู้อาเรียสอาเรียส อาเรียสอู้ อู้กูได้แล้วเป็นไม่ต้องการันตีโว้ยร้อยสามสิบถือว่ากูดวงดีอยู่งั้นไปที่ ไอ ดี รองโอเคมาที่ ไอ ดี ที่สองกันแล้วนะครับอันดับแรกรูปหัวมารี อาโรนาไปหนึ่งทีรูปหัวพาหน้าอีกอาโรนากับพาหน้าเสริมพลังให้กันมันจะได้ดวงที่เพิ่มขึ้น ยังไงล่ะตอนนี้บัตรใน ไอ ดี นี้เรามีอยู่ที่ห้าใบอันนี้ก็มีอยู่สิบใบเลยอะเริ่มกันเลยบัตรตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย โอเคมันก็ไม่ออกนั่นแหละมาไปแบบเร็วๆเลย แบบไม่ได้ก็คือกูจะไม่เปิดให้ดูเลยว่ากูได้ตัวอะไรแต่ถ้าแบบได้สีม่วงขึ้นมาปุ๊บคือกูจะเปิดให้ดูเลยว่ากูได้อะไร โอเคสัตว์เรื่องนี้สอนให้กูรู้ว่าดวงคนน่ะมันไม่ดีก็คือไม่ดีไงสัตว์มึงไม่สามารถเปลี่ยนมันได้ทีนี้สุ่มแบบสิบใบเลย เฮ้ยสิบครั้งครั้งแรกเอ้ยสิบครั้งรอบแรกก็มาเลยก็อย่างที่บอกเมื่อกี้บอกว่าดวงคนเราถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นั่นไงกูบอกแล้วไอ้สัตว์โอ้นี่ก็บอกแล้วไงว่าเออดวงดวงเราอะถ้ามันไม่ดีมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เออ ลุงมาหน่อยสิพี่ผมอยากได้นะ ผมอยากได้ อารุณาพาน่าช่วยกูหน่อยกูจะตายแล้วเนี่ยคือแบบ เกลือจะบัตรมีห้าใบเนาะไม่รู้ว่าห้าใบนี่มันจะได้ไหม ถ้ามันได้เลยก็คือโอเค แต่มันขึ้นสีม่วงเมื่อกี้กูไม่รู้นะว่าจะได้แต่อย่างที่กูบอกเมื่อกี้คนเราถ้ามันดวงเกลือน่ะมันไม่สามารถเปลี่ยนดวง ไอ้เหี้ยกูนี่สตันเลยไอ้สัตว์แม่งออกมาสองใบ what the fuck เดี๋ยวเดี๋ยว มันกูบอกผิดหรือเปล่าวะ มาแล้วใบแรก เป็นเกเฮน่าอ่ากูยังไม่ได้แบบ วันอะไรนะ ตัวนี้เออโอเคอยู่โอเคอยู่ อ่าตัวต่อไปอาริสอาริสอาเรียสมาเอาเอาเอามาเลยมาเลยอ้าวมาเลยดวงเราคนโอ้ จริงๆก่อนหน้านี้ทุกคนลืมเรื่องที่ผมพูดไปนะครับดวงคนเรามันเปลี่ยนได้เออ คนเราอ่ะมันดวงดีได้ ถ้าดวงมันมานะถ้าเกิดว่าเราดวงไม่ดีเราก็ต้องลองอีกครั้งสามครั้งสี่ครั้งสักวันมันก็ต้องมีวันที่ดวงดีครับทุกคนเชื่อผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับจบไปเลยบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe กันนะครับผมนะจบไปเลยบาย